ชาวราศีมีนทุกท่านวันนี้เราก็ได้กลับมาพบกันอีกเช่นเคย ในเรื่องของการดูดวงหรือว่าดูดวงชะตาราศีของชาวราศีมีนในช่วงของเดือนพฤศจิกาติดต่อกับเดือนธันวานี้ว่าดวงชะตาของท่านเป็นอย่างไร ก่อนที่เราจะมาดูดวงชะตาเรามาดูอุปนิสัยใจคอของชาวราศีมีนกันว่าภายในช่วงของเดือนธันวาคมนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้างเรามาพูดถึงในเรื่องอุปนิสัยใจคอ ท่านเป็นคนที่เรียกว่ามีสติปัญญาดีเป็นคนแคล่วคล่องว่องไว มีไหวมีพริบเป็นคนที่ มีคนยอมรับกันอย่างมากหรือว่ามีความสามารถอีกต่างหาก ท่านเหมาะกับการที่เรียกว่าจะได้เป็นผู้นำของคนอีกด้วยในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านใดเกิดอยู่ในราศีมีนในช่วงนี้ท่านจะมีความรู้สูงและมีความเชื่อมั่นในตัวของท่านเองและจะมีการสร้างสรรค์ผลงานที่ดีผลงานของท่านทำอะไรก็จะมีความโดดเด่นอย่างเห็นได้ชัดจะมีคนเข้ามาสรรเสริญและมีคนเข้ามาปกปักรักษาท่านอีกต่างหากท่านเกิดอยู่ในราศีมีนในช่วงนี้ท่านทำอะไรก็จะต้องทำให้ได้ท่านเป็นคนที่เรียกว่ามีความสำเร็จอย่างยอดเยี่ยมชาวราศีมีนนั้นท่านเป็นคนที่เรียกว่าพูดจริงทำจริงทำอะไรก็ทำด้วยความโปร่งใส ไม่ชอบความปิดบังหรือว่าไม่ชอบความเล่นลับท่านเป็นคนที่เรียกว่าชอบแสดงความสดใสหรือว่าโปร่งใสให้กับคนทั่วไปได้เห็นกันอย่าง ชัดๆพูดกันตามจริงชาวราศีมีนนั้นท่านเป็นคนที่เรียกว่าทำจริงพูดจริงทำจริง เกลียดใครก็เกลียดจริงถ้าหากว่าท่านไม่ชอบอะไรใครท่านก็จะไม่ค่อยไปยุ่งกับใครทั้งนั้นท่านเป็นคนที่เรียกว่าใจเด็ดโดยเฉพาะชาวราศีมีนนั้น ท่านก็ไม่เคยเอาเปรียบใครท่านทำอะไรก็มีความมุ่งมั่นจะต้องทำให้ได้จะต้องทำให้สำเร็จมุ่งมั่นมีความมนะเอาจริงเอาจังในเรื่องของการงานไม่ว่าชาวราศีมีนจะทำอะไรในช่วงนี้จะมีความสำเร็จและมีความโดดเด่นอยู่เสมอในเรื่องของดวงตอนนี้ก็ถือว่า ดวงของชาวราศีมีนนั้น กำลังมาแรงในเรื่องของการงานการเงินในช่วงนี้ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีท่านเป็นคนมีโชคมีลาภท่านจะได้โชคได้ลาภจากทางไกลในด้านของความรักความใคร่ในช่วงนี้ก็ไม่เท่า ท่านจะไม่ค่อยสนใจเท่าไรนักเพราะว่าต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างไปทำงานในช่วงนี้ในเรื่องการงานของท่านนั้นถือว่างานดีเงินดีท่านก็จึงมุ่งมั่นมีความมานะอดทนในเรื่องของความทำงานในด้านของความรักนั้นก็จะแลดูห่างๆกันไปในช่วงนี้ก็ขอให้ชาวราศีมีนนั้นจงหมั่นทำงานทำบุญทำทานอีกเพื่อเป็นการเสริมดวงชะตาของท่านให้ยิ่งใหญ่ ทำการทำบุญทำทานนั้นบางท่านก็ทำไปแล้วก็มีความสุขความเจริญเพราะฉะนั้นในเรื่องของการทำบุญทำทานนี้ชาวราศีมีนท่านเป็นคนชอบอยู่แล้วในเรื่องของการงานเรามาพูดถึงในเรื่องของการงานในช่วงของเดือนธันวาติดต่อกับเดือนมกราคมในช่วงของ2 เดือนนี้ถือว่าเป็นหัวเลี้ยวหัวต่อของชาวราศีมีนท่านหยิบจับอะไรในช่วงของเดือนธันวานี้บางทีก็มีความสำเร็จบางทีก็ไม่มีความสำเร็จบางสิ่งบางอย่างนั้นในเรื่องของการงานที่ไม่สำเร็จนั้นก็คือการทำงานร่วมกันกับคนกลุ่มมากหรือว่าทำงานกับคนกลุ่มใหญ่ท่านจะมีความคิดที่เรียกว่าแตกต่างกันบางคนก็จะเอาอย่างโน้นบางคนก็จะเอาอย่างนี้จะทำให้งานของท่านนั้นมีการสะดุดติดขัดไม่คล่องไม่ว่องไม่ไวเพราะฉะนั้นในเรื่องของการงานที่ท่านระวังเอาไว้ในเรื่องของการทำรวมกันถ้าหากว่าท่านทำเป็นส่วนตัวของท่านอันนี้ถือว่าดีงานจะวิ่งและงานก็จะว่องไวเกิดขึ้นผลงานของท่านออกมามันดีอยู่แล้วใครเห็นใครก็ชม ใครเห็นใครก็นิยมยกย่องกันในเรื่องของการงานของท่านนั้นไม่ว่าท่านจะไปทำงานเกี่ยวกับรับจ้างก่อสร้างต่างๆอะไรก็ถือว่ามีงานเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆในช่วงนี้ท่านจะหยิบจับอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นถือว่าดวงชะตาของท่านอยู่ในจุดยืนที่ดีในช่วงของเดือนธันวาคมก่อนที่จะสิ้นแต่สิ่งที่ดีๆและสิ่งที่ไม่ดีก็จะคละเคล้าปะปนกันในช่วงนี้เรามาพูดถึงสิ่งดีๆกันบ้างสิ่งดีๆนั้นก็มีอยู่มากมายในช่วงของเดือนธันวาก่อนที่จะเข้าสู่ในเดือนมกราคมท่านจะมีโชคมีลาภจะมีคนเอาเงินเอาทองที่เขาขอหยิบขอยืมเราไปนั้นเอามาให้เราหรือว่ามาใช้หนี้เพราะฉะนั้นเราก็จะได้รับทรัพย์จับเงินกันในช่วงนี้ก็ถือว่าเงินทองนั้นยังมีหลั่งไหลเข้ามาหาชาวราศีมีนอยู่เรื่อยๆการทำมาหากินนั้นถ้าหากว่าท่านทำงานส่วนตัวลงทุนอะไรในช่วงนี้ก็ถือว่าดีท่านจะได้กำไร งอกงามท่านจะมีผลผลิตอีกถ้าหากว่าท่านทำเกี่ยวกับเกษตรกรในช่วงนี้ก็ถือว่าดีงานเงินก็จะมีตามมาท่านจะลงทุนอะไรในช่วงนี้ก็ให้ท่านรีบลงทุนได้เลยจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นทั้งนั้นถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับบริษัทหรือว่าโรงงานต่างๆในช่วงนี้ก็ถือว่าดีจะมีเพื่อนมีฝูงอีกมากมายท่านจะเป็นคนที่เรียกว่ามีผลงานที่ดีเด่นทำอะไรก็เจ้านายปกปักรักษาคุ้มครองท่านอยู่เสมอดวงชะตาของท่านนั้นอยู่ในจุดยืนที่ดีท่านจะหยิบจับอะไรในช่วงนี้จะมีความสำเร็จทั้งนั้น ในเรื่องของการเงินการทองอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้จะมีเงินหมุนเวียนเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆท่านเป็นคนที่เรียกว่าหาเงินเก่งในเรื่องการเงินการทองนั้นถือว่าท่านหาไม่ยากท่านอยากจะได้อะไรในช่วงนี้ท่านก็จะได้เพราะว่าเงินทองของท่านมีมากมายบางคนมีเหลือเก็บเหลือใช้มีเหลือฝากอีกต่างหากในช่วงนี้ถือว่าดวงชะตาของชาวราศีมีนนั้นไม่ด้อยน้อยค่าหรือว่าไม่แพ้กับใครทั้งนั้นชาวราศีมีนท่านเป็นคนที่เรียกว่าชอบอิสระไม่ชอบอยู่ใต้บังคับของใครท่านเป็นคนทำจริงพูดจริงทำจริงท่านเป็นคนเปิดเผยทุกสิ่งทุกอย่างและจะทำให้งานของท่านนั้นดีถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับรับราชการในช่วงนี้ก็ถือว่าดีท่านจะได้เงินเดือนและจะได้โบนัสที่ดีในช่วงของเดือนมกราคมท่านจะมีโชคมีลาภได้จับเงินหมื่นเงินแสนอีกต่างหากในเรื่องของการเงินนั้นท่านถือว่าจะไม่เดือดร้อนแต่ชาวราศีมีนก็จะมีสิ่งที่ท่านต้องระวังอีกหลายๆอย่างในเรื่องของการเงินอีกเช่นเดียวกัน ในช่วงของเดือนมกราคมให้ท่านระวังอาจจะมีการหลอกลวงคนน่ะคนจะมาหลอกลวงเอาเงินเอาทองอันนี้ท่านระวังเขาไว้ ให้ดีในช่วงนี้ถ้าหากว่ามีคนมาชักชวนหรือว่ามาเชิญชวนให้ท่านลงทุนอะไรในช่วงของเดือนมกราคมนั้นให้ท่านคิดดูให้ดีเสียก่อนถ้าหากว่าท่านร่วมลงทุนไปแล้วอาจจะไม่คุ้มค่าหรือว่าไม่คุ้มกับกำไรในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านไม่มีความรู้อยู่บ้าง ถ้าหากว่าไปร่วมลงทุนกับเขาท่านจะมีความผิดหวังจะทำให้ตัวท่านเสียเงินก้อนก็ได้ ในเรื่องของการเงินการทองก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแต่ถ้าหากว่าท่านมีมากมายท่านจะให้ใครขอหยิบขอยืมก็ให้ท่านระวังเขาไว้จะเป็นการดีในเรื่องของโชคลาภก็มีอยู่บ้างแต่ก็ยังไม่มากเท่าไหร่นักในเรื่องโชคลาภท่านอยากจะได้เงินได้ทองก็ต้องขยันหมั่นเพียรทำงานอันนี้เงินทองก็จะหลั่งไหลเข้ามาหาท่านถือว่าเป็นโชคเป็นลาภ อีกเช่นเดียวกันการทำมาหากินนั่นเป็นของที่เรียกว่า ยั่งยืนและมั่นคง การลงทุนอะไรในช่วงของเดือนมกราคมให้ท่านรีบลงทุนได้เลยจะมีผลสำเร็จไม่ว่าจะเป็นการค้าขายหรือจะลงทุนเกี่ยวกับเกษตรกรอันนี้ก็ถือว่าดีทั้งนั้นการงานการเงินเงินของท่านก็จะดีงานก็จะดีมีตามมาเรื่อยๆดวงชะตาของท่านอยู่ในจุดยืนที่ดีแล้วเพราะฉะนั้นท่านจะหยิบจับอะไรในช่วงของเดือนธันวาคมนี้ที่ดาวพระเกตุนั้นเข้าสู่ในราศีตุลทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นอย่างสูงคนรอบข้างก็ให้กำลังใจคนที่เรียกว่าอยู่ข้างหลังก็มีความสนับสนุนเราอีกต่างหากในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นแข็งดีการเงินการทองก็ จะมีเข้ามาหาท่านอย่างไม่ขาดสายท่านอยากได้รถได้บ้านหรือว่าอยากได้ของแพงๆในช่วงของเดือนมกราคมท่านก็จะทำได้ไม่มีติดขัดอะไร ในเรื่องการดีหรือว่าในเรื่องของโชคลาภก็จะมีเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆดีกว่าในช่วงของเดือนที่แล้วในช่วงของเดือนที่แล้วนั้นรู้สึกว่าท่านอาภัพ อับโชคท่านจะทำอะไรก็ติดขัดอยู่เสมอในเรื่องของการงานการเงินอีกเช่นเดียวกัน ในเรื่องของในช่วงก่อนนั้นท่านจะหยิบจับอะไรก็ติดขัด ไม่มีใครสนับสนุนท่านในช่วงของเดือนที่แล้วแต่ต่อจากนี้ไปตั้งแต่ในช่วงของเดือนมกราคม ไปเรื่อยๆจะมีโชคมีลาภสำหรับชาวราศีมีนก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ท่านสละเวลาอันมีค่าเข้ามารับฟังคลิปของเราการฟังนี้เราก็ต้องใช้ดุลยพินิจหรือว่าพิจารณา พิจารณาดูให้ดีว่ามันเป็นจริงหรือไม่จริงการฟังนั้นก็ขึ้นอยู่กับตัวเราถ้าอันไหนดีเราก็เก็บไปคิดสิ่งไหนไม่ดีเราก็ละทิ้งไป ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังและเสียสละเวลาอันมีค่าของท่านนี้ก็ขอให้ทุกท่านนั้นจงโชคดีหยิบจับอะไรก็ให้เป็นเงินเป็นทองคิดอะไรก็ให้ได้แต่สิ่งดีๆเข้ามาเพราะฉะนั้นในเรื่องการฟังนี้ให้ท่านใช้วิจารณญาณในการรับฟังก็ขอทุกท่านโชคดีกันทุกคนครับเอาไว้พบกันอีกในคลิปต่อไปอีกครับสวัสดี